สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับวิชาสุขศึกษา พลศึกษา ทช 31002 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกับ คุณครูพรพิมล ครุณรำและคุณครูรัตดาวันหินลาย ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาพบกับ แบบทดสอบก่อนเรียนของเรากันเลยค่ะ ให้เด็กๆไปทำกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับโครงสร้างของวิชาสุขศึกษาพลศึกษานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ค่ะ วันนี้นะคะก็มีในเรื่องของการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ปัญหาเพศศึกษา อาหาร และโภชนาการ การเสริมสร้างสุขภาพ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ความปลอดภัยจากการใช้ยา ผลกระทบจากสารเสพติด ทักษะชีวิตเพื่อสุขภาพจิต และอาชีพจำหน่ายอาหารสำเร็จรูปตามสุขาภิบาลค่ะ สำหรับข้อที่ 1 เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อใดเรียงลำดับจากทางเดินอาหารจากต้นทางไปปลายทางได้ถูกต้อง ก ปาก หลอดอาหาร ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก ข ปาก หลอดอาหาร ลำไส้เล็ก กระเพาะอาหาร ค ปาก กระเพาะอาหาร หลอดอาหาร ลำไส้เล็ก ง ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ข้อนี้นะคะ เรามาเฉลยกันเลยนะคะ ตอบข้อ งองูค่ะ เพราะว่า ทางเดินอาหารนะคะ จะเริ่มจาก ปาก แล้วไปที่หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก แล้วไปลำไส้ใหญ่ และ ล่างสุดคือทวารหนักค่ะ สำหรับข้อต่อไปนะคะ ข้อ 2 ระบบประสาททำหน้าที่อะไร ก ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ข เป็นโครงสร้างให้กับร่างกาย ค ห่อหุ้มและป้องกันร่างกาย ง ผลิตฮอร์โมน สำหรับข้อนี้นะคะ ตอบ ข้อกอไก่ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่า ระบบประสาทจะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะ ก็คือ 1 สมอง 2 ไขสันหลัง 3 เส้นประสาทนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ระบบผิวหนังมีหน้าที่ในการควบคุมในเรื่องใด ก การใช้น้ำตาลของร่างกาย ข การเจริญเติบโตของร่างกาย ค ปรับอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ ง เปลี่ยนอาหารเป็นความร้อนและพลังงาน สำหรับข้อนี้ ตอบข้อ คอควายค่ะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นรูปร่างของ ลักษณะของผิวหนังนะคะ ข้างบนนะคะเป็น ผิวหนังนะคะ แล้วก็จะมี ความรู้สึกเจ็บปวด มีการสัมผัสนะคะ ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังกำพร้านะคะ ที่เป็นร่างแหอยู่นะคะ ก็จะมีตุ่ม รับรู้เกี่ยวกับ ความดัน ความร้อนนะคะ สำหรับข้อต่อไปนะคะ ข้อใดเป็น ข้อ 4 ข้อใดเป็นการดูแลระบบการย่อยอาหารได้ดีที่สุด ก กินอาหารที่สุกและสะอาด ข กินผลไม้แทนอาหารบางมื้อ ค กินอาหารที่มีรสเปรี้ยวผสมเล็กน้อย ง ออกกำลังกายทุกวันหลังรับประทานอาหาร สำหรับข้อนี้นะคะ เฉลยคือข้อกอไก่นะคะ ในแต่ละมื้อนะคะ เราก็จะต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ก็ข้อที่ 5 นะคะ ข้อใดเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ค่ะ สำหรับโรคทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือความผิดปกติของ สารพันธุกรรมนะคะก โรคงูสวัด ข โรคตาบอดสี ค โรคลักกระปิดลักกระเปิด ง โรคน้ำในหูไม่เท่ากัน สำหรับข้อนี้นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ตอบข้อ ขอไข่ค่ะ ก็คือโรคตาบอดสี เพราะมีความผิดปกติทางพันธุกรรม นะคะ ค่ะ เราก็ไปดูข้อที่ 6 ต่อค่ะ สำหรับข้อที่ 6 นะคะ โรคในข้อใดไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ เรามาดูกันว่ามีโรคอะไรกันบ้าง ก โรคทาลัสซีเมีย เป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคเลือดใช่ไหมคะ ข้อขอ โรคเบาหวาน ข้อคอ โรคคอพอก ข้องอ โรคภูมิแพ้ ข้อนี้ตอบข้อไหนกันบ้างคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายค่ะ เพราะโรคคอพอกเกิดจาก การขาดสารไอโอดีนนั่นเอง ข้อที่ 7 โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม เกิดจากสาเหตุใด ก สัมผัสพิษสิ่งแวดล้อม ข การที่คนเรามีภูมิคุ้มกันโรคต่ำ ค ยีนและโรคโครโมโซมของพ่อแม่ผิดปกติ ง แม่ขาดสารอาหารบางอย่างในลักษณะตั้งครรภ์ สำหรับข้อนี้นะคะ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็คือเกี่ยวข้องกับยีนและโครโมโซมของพ่อแม่ผิดปกติค่ะ ข้อ 8 ข้อใดไม่ใช่พฤติกรรมเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ก กิ่งแก้ว ดื่มกาแฟเป็นอาหารเช้าทุกวัน ข สมร เล่นโยคะทุกวันวันละ 30 นาที ค นิชา ชอบรับประทานผักผลไม้ทุกวัน ง สิชน ใช้เวลาว่างในการเต้นลีลาศกับเพื่อน สำหรับข้อนี้นะคะ ตอบข้อ กไก่ค่ะ เพราะว่าเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่พฤติกรรมส่งเสริมสุขภาพใช่ไหมคะ เพราะการที่ดื่มกาแฟทุกวันทำให้ร่างกายของเราโทรมลงค่ะ เรามาดูข้อที่ 9 กันต่อนะคะ ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนเพื่อเสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ก ชากิจ ดื่มเหล้าและเที่ยวกลางคืนเสมอ ข วรวรรณไม่เคยไปตรวจสุขภาพร่างกาย ค สมจิตชอบกินอาหารที่มีไขมันและน้ำอัดลม ง ณเดชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารเน้นผลไม้ ข้อนี้ตอบข้ององูค่ะ สำหรับทุกวันของเรานะคะ ก็ต้องออกกำลังกายที่มีความสม่ำเสมอ และรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ ข้อ 10 ข้อใดเป็นการป้องกันปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศที่เหมาะสมที่สุด ก การดื่มสุราต่อเมื่อไปสังสรรค์กับเพื่อนเท่านั้น ข ปฏิเสธข้อเสนอแนะคนแปลกหน้าที่จะให้โดยสารรถไปด้วย ค เมื่อมีปัญหาหนักใจควรรีบระบายให้ใครฟังก็ได้ ง เมื่อเดินคนเดียวริมถนนให้รีบก้มหน้า ค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ ตอบ ข้อขอไข่ค่ะ ปฏิเสธข้อเสนอแนะจากคนแปลกหน้านะคะ สำหรับข้อต่อไป ข้อที่ 11 นะคะ เราไปดูกันเลย ข้อใดคือสิ่งที่ควรทำเป็นอันดับแรกเมื่อล่วงละเมิดทางเพศนะคะ เมื่อเราถูกล่วงละเมิดทางเพศ เราจะทำยังไงต่อกันดีคะ ค่ะ ข้อกเดินหนีให้เร็วที่สุด ขอ ต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง คอ ตั้งสติและปฏิเสธอย่างจริงจัง งอ พูดปฏิเสธด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่แข็งกร้าน ใช่แล้ว ข้อนี้ตอบข้อคอควายค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่ 12 ข้อ 12 หากท่านถูกละเมิดทางเพศจากผู้ที่มีฐานะสูงกว่าทางสังคม ท่านจะปฏิบัติอย่างไร ก เรียกร้องค่าตอบแทนแลกเปลี่ยน ข บอกผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจ ค โพสต์ในสื่อออนไลน์โดยไม่เอ่ยชื่อ ง บอกเพื่อนร่วมชั้นเรียนทุกคนให้รู้ ค่ะ ถูกต้องสำหรับข้อนี้นะคะ เราต้องบอกผู้ปกครอง หรือว่าบอกผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจนั่นเองค่ะ ข้อ 13 อาหารปลอมปนตามพระราชบัญญัติอาหาร ได้กำหนดลักษณะอาหารปลอมปนยกเว้นข้อใด ข้อก อาหารที่มีคุณภาพหรือมาตรฐานที่กำหนดไว้นั่นเองค่ะ ข้อข อาหารที่ได้สับเปลี่ยนวัตถุดิบอื่นแทนบางส่วน หรือแยกวัตถุที่มีคุณค่าออก ค อาหารที่ผลิตขึ้นเทียมอาหารอย่างหนึ่งอย่างใด แล้วจำหน่ายเป็นอาหารแท้ ง อาหารที่มีฉลากเพื่อลวง หรือพยายามลวงผู้ซื้อ ค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เราก็ตอบข้อกอไก่นะคะ เพราะว่าในพระราชบัญญัติอาหารของเรานะคะ อาหารจะต้องมีคุณภาพและมาตรฐานตามที่กำหนดไว้ในพรบพระราชบัญญัติอาหารนั่นเองค่ะ ข้อ 14 ข้อใดเป็นสุขนิสัยที่ดีในการเตรียมและปรุงอาหาร ก ใช้ตะหลิวตักอาหารชิมระหว่างปรุง ข้อข คุยกันอย่างสนุกสนานในขณะปรุงอาหาร ข้อค ปรุงอาหารให้สุกและเก็บใส่ภาชนะที่สะอาด ข้องอ ใช้มือปิดปากและจมูกทุกครั้งเมื่อมีไอจาม สำหรับข้อนี้การใช้ตะหลิวตักอาหารชิมนะคะ ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าเราจะต้องตักตะหลิวใส่ในช้อนก่อนที่เราจะชิมนะคะ สำหรับข้อขอไข่พูดคุยกันนะคะ อาจจะมีน้ำลายนะคะ ออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือ ข้อคอควายค่ะ ปรุงอาหารให้สุกและเก็บใส่ในภาชนะที่สะอาดนะคะ ข้อ 15 ข้อใดเป็นวิธีการประเมิน ภาวะสุขภาพร่างกายด้วยตนเอง ก การวัดรอบเอวดูปริมาณไขมันในช่องท้อง ข้อข การตรวจวัดปริมาณน้ำตาลในเลือด ข้อค การตรวจวัด ระดับไขมันในเลือด ง การตรวจวัดระดับความดันในเลือดนะคะ สิ่งที่เราจะสามารถทำได้เองได้นะคะ ก็คือการใช้สายนะคะ วัดรอบเอวของเรานะคะ แต่ส่วนอื่นข้อขอ ข้อคอ และข้องอนะคะ เราจะต้องให้แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ คอยวัดอุณหภูมิให้กับ นะคะ ข้อ 16 ข้อใดไม่จัดเป็นการประเมินภาวะสุขภาพส่วนตัวบุคคล ก การตรวจสุขภาพเฉพาะโรค ข การรวบรวมข้อมูลสุขภาพของชุมชน ค การวัดความอดทนของร่างกายด้วยการเดิน ข้องอ การประเมินค่าดัชนีมวลกายนะคะ หรือ BMI นะคะ เราสามารถ BMI นะคะ เราสามารถวัดได้โดยการนำส่วนสูง น้ำหนัก ของเรานะคะ มา วัดค่าของเราได้นะคะ เขาถามว่าข้อใดที่ไม่จัด เป็นการประเมินสุขภาพของเรานะคะ ก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองนะคะ คือข้อขอไข่ค่ะ การรวบรวม ข้อมูลสุขภาพของชุมชนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ที่จะประเมินก็จะเป็น สาธารณสุขประจำตำบลของเรานั่นเองค่ะ สำหรับข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 17 นะคะ หลักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดคือข้อใด การที่เราจะออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน นะคะ เราจะต้องกออกกำลังกาย อย่างหนักทุกวัน แล้วก็จะวิ่ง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  วิ่งวันละทุกวันวันละหลายชั่วโมง นะคะ ข้อขอไข่ ออกกำลังกายจากหนักไปเบา ข้อขอควาย ออกกำลังกายเมื่อมีเวลาว่างเท่านั้น งอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือ 3 วันต่อสัปดาห์ สำหรับข้อนี้เราจะต้องออกกำลังกายที่มีการออกกำลังกายจากเบาไปหนักใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายจะวิ่งเราก็ต้องมีการวอร์มอัพกันก่อนนะคะ สำหรับข้อนี้ตอบข้ององูค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่ 18 การออกกำลังกายที่เหมาะสมและปลอดภัยของแต่ละบุคคลนะคะ ควรจะประเมินจากข้อไหน ก อัตราการเต้นของหัวใจ ข จำนวนวันที่ออกกำลังกาย ค กิจกรรมการออกกำลังกาย ง ระยะเวลาของการออกกำลังกายแต่ละครึ่ง สิ่งที่เหมาะสมและปลอดภัยที่สุดนะคะ เราก็จะวัดจากอัตราการเต้นของหัวใจ ถ้าเราวิ่งอย่างหนักอย่างหนักหักโหมนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจมากเกินไปนะคะ ก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ สำหรับข้อที่ 19 นะคะ ข้อใดเป็นการดูแลสุขภาพเหมาะสมที่สุด ก็รับประทานอาหารให้ครบหมู่ในแต่ละวัน ข เมื่อท้องผูกควรรับประทานอาหารที่มีกากใยน้อย ค ควรซื้อฮอร์โมนมารับประทานอาหารเสริม เมื่อรู้สึกอ่อนเพลีย ง เมื่อมีเหงื่อออกมากควรรีบอาบน้ำ ล้างสิ่งที่เป็นพิษออกจากร่างกาย การเหมาะสมในการดูแลสุขภาพนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ในแต่ละวันนะคะสำหรับข้อที่ 20 นะคะ ข้อใดเป็นการวางแผนการส่งเสริมสุขภาพของบุคคลในครอบครัวนะคะ ข้อไหนคะที่มีความเหมาะสมที่สุด ก็พาลูกหลานไปวิ่งเล่นใกล้ๆกัน ข้อขอไข่ ชวนลูกเล่นกีฬาที่เขาชอบ ข้อคอควาย พาลูกไปสมัครเข้าชมรมกีฬาเพื่อฝึกซ้อม ข้องอ พาลูกไปชมการแข่งขันกีฬาทุกประเภท เท่าที่จะทำได้ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อที่ขอไข่ค่ะ ชวนลูกเล่นกีฬาที่เขาชอบนะคะ หรือเล่นด้วยกันนั่นเองค่ะ สำหรับข้อต่อไปนะเราไปดูกันเลย ข้อใดเป็นผลร้ายจากสารเสพติด ที่มีผลกระทบต่อสังคมและประเทศชาติมากที่สุด ข้อกทำให้มีอุบัติเหตุมาก ข้อขอก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมมากขึ้น ค ทำให้ศูนย์ แรงงานของชาติโดยไร้ประโยชน์ งทำให้สูญเสีย งบประมาณในการรักษาเพิ่มมากขึ้น สำหรับข้อนี้นะคะ การที่ เป็นผลร้ายของสารเสพติดนะคะในสังคมปัจจุบันนะคะ สิ่งที่ก่อข่าวมีข่าวมากขึ้นในปัจจุบันนี้ก็มีการก่อเหตุอาชญากรรมมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตอบข้อขอไข่ค่ะ สำหรับข้อที่ 22 ข้อใดต่อไปนี้ เป็นการปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้ยาที่อย่างถูกวิธีหรือถูกต้องนะคะ ข้อกอไก่ น้องมะลิใช้ยาเสริมความงามจากการโฆษณา เขามีการโฆษณาใน Facebook นะคะ ต่อไปข้อขอไข่ น้องจอยใช้ผลิตภัณฑ์ราคาแพงจากบริษัทชื่อดัง มารับประทานเอง ข้อคอควาย น้องโบซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จาก เภสัชกร ร้านขายยาในตลาด ข้องอ น้องกิ๊กปรึกษาแพทย์ เมื่อพบปัญหาด้านสุขภาพ รับประทานอาหารตามที่แพทย์สั่ง ข้อไหนดีคะ ข้อนี้ตอบงองูค่ะ น้องกิ๊กนะคะ สำหรับข้อ 23 ถ้านักศึกษา ได้รับมอบหมายให้แก้ปัญหา การใช้ยาของคนในชุมชน นักศึกษาจะให้ความรู้แก่ประชาชนในชุมชนในรูปแบบใดจะสำคัญหรือจะเหมาะสมที่สุดนะคะของคนในชุมชนเรา ก็อบรมให้ความรู้ ขอการจัดทำแผนพับ เผยแพร่ ข้อคอการจัดนิทรรศการ ให้เรียนรู้ด้วยตนเอง ข้ององู การจัดรายการเสียงตามสายในหมู่บ้าน สำหรับข้อนี้นะคะ การที่เราจะสามารถทำได้ก็คือการอบรมให้ความรู้ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำอะไรให้ มันมากหรือใหญ่เกินไปก็ได้นะคะ การจัดอบรมนะคะ เราก็จะสามารถนะคะนำความรู้เล็กๆน้อยๆของเรานะคะ ไปอบรมกับคุณครูของเรานั่นเองก็ได้ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้หรือทำแบบฝึกหัด ถ้าเราฝึกทำเรื่อยๆนะคะ เรา ก็จะเก่ง นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ